ป่าภาคตะวันตก อันเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าของประเทศไทยอันควรอนุรักษ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ตั้งอยู่ในบริเวณชายแดนประเทศไทยและประเทศเมียนมา ทั้งนี้ในผืนป่าดังกล่าว ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและทำกินของชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีวัฒนธรรมอันยาวนาน ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ตนเองอีกด้วย หมู่บ้านสารวะ และหมู่บ้านไล่โว่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสองหมู่บ้านซึ่งเป็นชุมชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ในจำนวนอีกหลายหมู่บ้าน ที่ตั้งอยู่ในผืนป่าอยู่บริเวณแนวชายแดน ในผืนป่าตะวันตกที่กว้างใหญ่แห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยไม่ละเลยคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน จึงทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี และในวันที่ 9 มีนา